สวัสดีครับ ต้นข้าวมาแล้วครับ มีผู้ใดยังบ่ทันนอนบ่น้อ โอ้ยมาแล้วมาแล้วแม่แม่มาแล้ว4คนเลย6คนเลยโอ้ยคือนอนดึกจ้ะครับ มื้อนี้ฝนตกต้นข้าวบ่ได้ออกไปใช้เลยครับ โอ้ยเซ็งหลาย ฝนตกนอนแต่5 โมง เพิ่งตื่นครับหมาอิหยังนอนขี้เซากะด้อ สวัสดีนะครับแม่ๆครับ38คนเลยครับตอนนี้41คนเลยครับตอนนี้ มาเบิ่งต้นข้าวยามค่ำยามแลง ยามดึกๆ 2 ทุ่มนี่นะครับ ช่วงนี้ข่าวอยู่เนาะเฮา ก็พักมาเบิ่งต้นข้าวกันเด้อครับ ต้นข้าวน้อยเนี่ยครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีคร
ใครเรามาครับ ใครัเรามาครับ
บ อุ้ยข่อยคือรอแท้วะ คิ้วข่อยคือเป็นจั่งซี้วะ
หอมด้วยหอมด้วย ต้องหอมด้วย หอมด้วย
อุ้ยแม่แม่มา70กว่าคนแล้วพู้นน่ะ อีแม่ก็อุ้มขึ้นสูงเด้อกล้องเสยมุมสูงอันนี้นะ อุ้ยสวัสดีครับแม่แม่ครับ โอ้ยแม่อุ้มไม่ไหวแล้วใช่ครับอุ้มบ่ไหวแล้วครับ ตัวเท่ากันแล้วเนี่ยครับ แฮ่ ข่อยรอครับเบิ่งลิ้นข่อยครับ เบิ่งเอาโลดครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกผู้ทุกคนนะครับ ทั้งคนที่อยู่ในไร่กับคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ คนรักสุขภาพก็สินอนแล้วครับ ส่วนคนรักต้นข้าวก็สิเบิ่งไลฟ์อยู่ตอนนี้แหละครับ ต้นข้าวนี่บ่ได้ไลฟ์นี่นอนบ่หลับแท้ๆครับคิดฮอดแม่ๆหลายครับ อาการอุ้มได้นี่คือสิแปลกๆเนาะเพิ่นน่ะ แปลกๆเนี่ยอุ้มได้นี่แปลกๆเนี่ย โอ้ยฝนก็ตกแต่ครับตกแต่บ่าย 3เลยครับป่านนี้บ่ทันหยุดอยู่ครับ
กล่อมนอน
เฮ้ย ก็อดออกไปแล่นโชว์เลยครับมื้อนี้ครับ โอ้ยมื้อนี้ต้นข้าวก็กินมังคุดกับ
อ๋อนั่นไง
อีแม่นะครับอีแม่ซื้อมังคุดมา7 โล 100 7 โล 100ฟังบ่ผิดครับมังคุดบ้านเฮาครับ ต้นข้าวก็ซัดไป บักหลายลูกครับ เบิ่งไปเบิ่งมาบ่ได้กินเนื้อมันครับได้กินแต่เปลือกมันครับ <laughs> อีแม่อุ้มบ่ไหวละตอนนี้อีแม่ก็จะเต้นระบำหน่อยนะครับ ทำไมเต้นระบำด้วยฮะ ยุงกัด ฝนตกยุงกัด เหมือนขาดอะไรไปเลย เห็นบ่เป็นคือกันล่ะครับ
นั่นเข้าบ้านละ
สวัสดีแม่ๆ 225 คน
ไปเล่นลูกก่อน
นะครับเด้อ คือนอนดึกคักแท้ครับ กินข้าวแลงกันแล้วไปล่ะครับผม เฮ็ดข้าวแลงข้าวหยังกินครับ
ไม่เอาไปซ่อน
ยา ยมันเปียก <laughs> สนามหญ้ามันเปียกครับ อันนี้คาบแต่ลูกบอลไปเสี่ยงเนี่ยครับ มื้อเว้นเนี่ยเอาไปเสี่ยงไว้พุ่มไม้หาเกือบบ่พ้อครับ ต้นข้าวมานี่แล้ว เฮ้ยจ้าโอ้ยโอ้ยวิ่งมาก็ไม่เบรกเนาะ เฮ้ยเบรกจังได๋นี่คนเอ้ยบ่แม่นคนหมาสิขี่จักรยาน
นี่แม่ปั๊มหัวใจ ไหนพาไปไหน
ถ้าเสียงเอ๊ะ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 เนี่ยเล่นถ้าบ่มีเสียงเอ๊ะเอ๊ะมาเล่นต้นข้าวรอตั้งนานนึกว่าไม่มา <laughs> ไอ้ต้นข้าวก็รู้ว่าพ่อๆแม่ๆรออยู่นี่แหละครับต้นข้าวก็เลยต้องมาตอน 2 ทุ่มเนี่ยครับ
2 ทุ่มแล้วเนี่ย
2 ทุ่มแล้วครับ
เรานึกว่า4 ทุ่มแล้ว
อ๋อนึกว่า 4 ทุ่มอ้าวตกลงมันจะทุ่มแล้วครับผม 2 ทุ่ม 40ครับผม เฮ้ยเนาะ คือสิ 4 ทุ่มไว้แท้เนาะ ต้นข้าวน่ารักจังต้นข้าวหล่อเลยนะครับ
นั่นนะ
สวัสดีแม่ๆทั้ง
มา
260 คนนะครับ
มาได้กระโดดสำเร็จแน่นอนรอบนี้
ก่อนนอนมาเบิ่งต้นเขานำกันครับเฮาก็สินอนฝันดีอารมณ์ดีครับ เฮ้อว่าแต่หมาน้อยไปไสแล้ว โอ้หมุนกล้องนำบ่ทัน ไปแล้วครับ เฮ้เรียนซ่อนหากับแม่แล้วครับ ไอ้ ชิไปใช้นะ โอ้ยแม่ๆมาล่อเบิ่งอยู่เนี่ย สาวนอนหมดแล้วสาวนอนหมดแล้ว เนี่ยผู้สาวเบิ่งไล่อยู่เนี่ยผู้สาวผู้บ่าวเบิ่งไล่อยู่เนี่ยมีแต่สาวน้อยงามๆเนี่ยเบิ่งบักหลาอยู่ในกล่องเนี่ย
อีหลีป่ะ
มาแล้วดีใจจังอ้าวทำไมอ่านคอมเมนต์ต้องดัดเสียงด้วยวะ
inner มันมา
<laughs>
inner
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วดีใจจัง ตัวไวมากเลยโอ้ฟุตรอบักคักอากาศเย็นสบายบ่น้อ เย็นอยู่ครับ ย้อนมันเย็นหน่อยมื้อนี้อีแม่ก็ไปซื้ออะไร
แผ่นเจลเย็นรองนอน
แผ่นเจลเย็นรองนอนมาให้นอนครับ บักลาก็เลยซัดตั้งแต่ 5 โมงกว่าๆยาวมาจนทุ่มกว่าครับ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ตื่นมาเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ได้พาออกมาข้างนอกครับ เดี๋ยวสิพาอีพ่อๆแม่ๆเข้าบ้านนะครับ ข้างนอกยุงคือสิกัดครับ คันขาไว้แล้วครับยุงกัดครับ เฮ้ยเนี่ยหมาน้อยเนี่ยหมาน้อยเนี่ย เฮ้ย มาเด้อมาเบิ่งบักลาเนี่ยครับ
มาลูก
เอ้ยเจลเย็นนะ ให้ ฮีฝนหน้าลมกะพัดผมมีแม่กับปิวแววแววแวว
ปั๊มหัวใจ
เสียงอิหยังวะ เฮ้ย อย่ามาล่อต้นเขาดิ อย่ามาล่อต้นเขาดิ เดี๋ยวเสี่ยวไปเสี่ยงแล้วนะ เอาเสี่ยงใส่เนาะมันคือยัดบ่เข้าน่ะ มันคือยัดบ่เข้าหม้องนี่แหม โอ้ยมุมไหนดีเนาะ
มุดเลยทีนี้
อ่ะ เอาไว้ตรงนี้สิได้บ่อีแม่ไอ้ ยังนำมาอยู่เนาะอีพ่อนี่ถือกล้องมาอยู่เนี่ย ฮะ ลูกบอลมาใช้หรอก ฮะ โอ้ย
ไง
เบิ่งเอาโลดครับเบิ่งเอาโลดขออุ้มหน่อยนะคิดถึงเพลงเบิร์ด คิดถึงเพลงเบิร์ดคืออีหยังน้อบัดนี้เนาะ คิดถึงรอทุกวันเลยสวัสดีแม่ทั้ง279คนนะครับแปลให้แน่เด้อครับคิดถึงเพลงเบิร์ดนี่มันคืออีหยังครับ
ตบมุกไม่ถูก
น่าสิบ่ได้ทันเพลงเบิร์ดเนี่ยครับ เฮ้ย
นี่เล่นอันนี้
ผู้ใดก็บ่ปิดทีวีให้เนาะครับน่าอุ้มจังเลยสุดหล่อคิดถึงครับ ต้นข้าวเริ่มมีเอวแล้วนะแม่นอยู่ครับ
<laughs> ดูอยากเล่นแต่ขี้เกียจดูเนี่ย
มันบ่แม่นเอวหรอกครับมันดากใหญ่กว่าโตครับ
เปียกอีกแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ย มื้อนี้ผมก็บ่ได้ออกไปข้างนอกเลยครับ ผมก็นอนอยู่กับเจียวเย็นผมนี่แหละ เพิ่งได้มาใหม่อ๋อออกไปอยู่ ออกไปส่งของกับอีแม่ครับ ได้ไปสองรอบอารมณ์ดีเลยครับมื้อนี้ครับ มื้อวานบ่ได้ไปอารมณ์เสียขนาดเลยครับ
<laughs>
มาตั๋วให้ต้นข้าวกินขนมแล้วก็สตาร์ทรถออกไปรถ เฮ้ยมื้อนี้ต้นข้าวก็แล่นดักรถเลยครับเลยได้ไปครับเนี่ย โอ้อ่านคอมเมนต์บ่ทันเด้อครับคอมเมนต์ขึ้นไวแฮงครับ
ดูอีกเครื่อง
สวัสดีแม่ๆพ่อๆทั้ง300คนนะครับ ปาดบ่ได้ทันนอนกันบ่โอ้ยอันนี้มันแขว อุ้ยเมื่อกี้บักลาก็มันงับโทรศัพท์เนี่ยครับ มันงับอยู่หม้องเนี่ยครับเอาขี่พอแล้วเอา โอ้ มาพักไหล่เลยครับเมื่อกี้เนี่ยครับ กลับมาใหม่เด้อครับพ่อๆแม่ๆครับ นี่ เอาละดึงแน่นอนเนี่ยถ้าเจอเนี่ย วันนี้ยังไม่มีโชว์เพราะว่าไม่ได้ออกไม่ให้ออกไปโชว์นะครับ
ฉี่แล้วเมื่อกี้
อ๋อฉี่แล้ว ฝนตกนะครับไปโชว์บ่ได้ครับ โชว์หลายบ่ได้
คือต้องคนต้องเล่นด้วยอ่ะ
ไปทั้งพูน ไอ้ เฮ้ย ว่าแต่ว่าเป็นหมาก็บ่อยากเล่นผู้เดียวเด้ ก็อยากมีหมู่เล่นคือกันเด้หมาน้อยนี่ หมาน้อยก็อยากมีหมู่เล่นเด้ครับ ถ้าบ่เล่นหมาน้อยก็บ่เล่นเด้ครับ โอ้ยหันแต่ดากให้กล้องเนาะ หันหน้าเข้ากล้องหน่อยลูก เออ
อ้าวเนี่ยคนไม่เล่นด้วยก็ไม่เล่นนะน่ะดู
แม่รอดูหนูอยู่เนี่ย
ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก
ตัวใหญ่หลายแบบ พอมาใกล้นี่กล้องเอาบ่อยู่เลยครับ มันหล่นกล้องไหมครับมันตัวใหญ่ไหมครับ
ฮะ อึ๊บ
พูดแม่ครับเบิ่งยืนอยู่
โอ้เก่งมาก
ยืนสิซ้ำแม่แล้วเนี่ยครับเต็งอุ้มอุ้มอุ้มยืน จับมันยืนไว้เนี่ยอุ้มยืน
อึ๊บ
งับงับ
งับ
งับ
งับตึ๊บ
โอ้เด้
เบิ้งไง
โอ
อึ๊บ้ อึ๊บ
ยฮอดเอวอีแม่แล้วครับ
ดึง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 
อุ้มหลังนะว่าหันหลังเนี่ยจะได้เห็นชัดๆเพราะ โอ้โห เรื่องเอาเลยครับ อีกประมาณจัก30เส้นนี่ก็สิฮอดพื้นแล้วครับผม ใหญ่ซ้ำอีแม่แล้วเนี่ยครับ ถ้าหันหลังนี่ก็จะเจอสีน้ำตาลชัดๆว่ะ ใช่ โอ้
อยาก ทำไมใครถือกล้องหนูถึงอยากเล่นกับคนนั้น
เสื้อขาดเหรอ เสื้อขาดปะเนี่ย เสื้อขาดปะเนี่ย
อยากขี่เล่นน้ำพรแม่
อาจารย์มัน อายไหมอายไหม โชว์ไหม
อุ้ยดูคอดูคอ
โชว์ความแข็งแรงของฟันหน่อยชุบ ฮึบ
โอ
เฮ้ย้ต้นข้าว
นึกว่าจระเข้
เฮ้ยเจ็บไหมเนี่ย
นึกว่าจระเข
เจ็บไห้มครับเจ็บไหมครับเจ็บไหมครับ
แงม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 
ดูตาดูตาดูตาค่อยเอาจริงมาครับ
เอา
อุ้ยโหหลุดเอ้า
เอา
ตัวไหนแน่เนี่ยเอ้า
เอาสู้ตัวนั่นแหละพ่อมาแม่
ตัวไหนเนี่ย
มาแม่ มาแม่ โอ้ย
เฮ้ยข้ามีตัวป้องกัน
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดแล้วทีนี้ท่าเริ่มมาแล้วได้เวลาของเขานะคะเวลานี้
อันนี้คือตัวปกป้องข้า เจ้าต้นข้าวยังทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
สวัสดีค่ะ
เว้ย
เจลน่าจะเย็นสบาย เย็นอยู่ครับเย็นไข่ครับย้ำเนาะนี่ไข่ต้องเย็นไว้ก่อนครับ ใช่ไหมลูก
ขี่คอมันเลย ให้น้องขี่หลังหน่อยน้องขี่หลังหน่อย โอ้ยหวงหลังเห็นว่า
เอาโทรศัพท์ขึ้นมานี่
จับปืนจับปืน
แม
จับปืน
ว แมว
โอ๊ย ฮะ นี่องครักษ์พิทักษ์ข้า อ้าว ไปใช่อ่ะ
เอาไปไหนแล้วลูก
มานี่มานี่มานี่ สีสีมือนี่มือดี อะไรนะที่เขาร้อง
<laughs> จอมพลังนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่นลิสาน้องได้2
โอ้ย ไม่
เดือนกว่านะคะอีกอาทิตย์หนึ่งจะ3 เดือนค่ะสวัสดีคุณแม่นิธิสาค่ะ
กินน้ำกินน้ำ
ใช่ต้องพักเบรกจักหน่อยครับกิน
น้ำหรือข้าวแล้วเนี่ย
ไม่น้ำอย่างเดียวข้าวด้วย
เติมพลังชิบหายละ ชิบหายต้นข้าว
นอนดึกจั
หนูจะเติมพลังไปถึงไหนเนี่ยวันนี้
งนะ คุณพ่อสุนทรียานะ คุณพ่อภูริพรคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยต้นข้าวอ้วนหลายแม่คงอุ้มบ่ไหวแล้วนั่น
อันนี้ วันนี้หนูกินข้าวกับอะไร
กลางคืนต้นข้าวนอนที่ไหนคะ ต้นข้าวนอนในห้องนอนกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ พ่อดากใหญ่กอดหน่อยกอดหน่อย เบิ่งดากนี่ครับ ดากใหญ่ปะพ่อดากลูกหัวใจพร้อมครับว้าย
วันนี้ต้นข้าวกินข้าวอะไรครับ
หนักกี่โลจ้า วันนี้ชั่งนะคะ หนัก8โล
ช่างยัง
8 โล 7 ขีดแล้วชั่งแล้ววันนี้น้ำหนักขึ้นมาอีกประมาณ 2-3 ขีดนะคะ
เดี๋ยวกินอาหารเม็ดไหม
เป็นค้างคาวหรือต้นข้าวไม่หลับไม่นอนพอแล้วจะนอนแล้วไม่ต้องกินแล้ว
เดี๋ยวเติมพลัง
ดุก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 ดูตูดทำไมเวลาหนูเดินเนี่ยคือไม่มีใครตูดเหมือนหนูเลยนะหนูเวลาหนูเดินเนี่ย <laughs> ได้เสื้อจากไลน์น้องเข้ากล้อง เมื่อคืนดีใจมากโอ้ยินดีด้วยค่ะคุณแม่อ้อยทิพย์ คุณแม่บุญชูมั่งคั่งแอบมาบอกรักนะมานะคิดถึงนะตาอ้วน เบิ่งตาคอยแม่คิดถึงแห้งคือกันครับ
เดี๋ยวฟันติด
แขวติดครับแขวติดครับนะบ่ได้สีงับปันใดนะครับแขวมันติดครับ <laughs>
น้องหมา
นี่คือรอแถวว่าทำไมหนูหล่อจังเลยต้นข้าว
มา
ความหล่อมันก็คงที่ครับ ต้นข้าวตัวใหญ่กว่าข้าวเหนียวแล้วเดี๋ยวน้องข้าวเหนียวเพิ่นก็สิตามทันมาแล้วล่ะครับ ตอนนี้เพิ่นข้าวเหนียวต่อให้ต้นข้าวก่อน มื้อใดว่าคอยแม่สิขึ้นห้องนอนว่า มันคือใกล้เวลาเลยดูสายตาคือสายตานี้เลยนะคะพ่อแม่ทุกคนพอแบบ3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยจะอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อไหร่จะขึ้นห้อง
3 ทุ่มอย่างเงี้ยก็จะอย่างเงี้ยเข้าใจอย่างเงี้ย
อะ <laughs>
<laughs> เข้าใจอย่างเงี้ย
เข้าใจ ว่าพ่อแม่แม่ FC เข้าใจใช่ไหมคะ โดนแซว โดนแซวกลางไลฟ์สด
ข้าว
สวัสดีคุณพี่น้ำตาลสวัสดีคุณแม่หมอเจินค่ะ
กินข้าวกินข้าวกับอะไรโอ้ยังไม่ได้นั่นเลย
ต้นข้าวดูตัวโตมากเลยยังลบโพสต์หนูอยู่เลย2 วัน 2,000 คนแล้ว ลบทำไมคะ
ยังไม่ได้ลบไปเลย
อ๋อยังไม่ได้ลบ <laughs> อยากเจอต้นข้าวมาแม่ เอาฟ้าทลายโจรมาด้วยนะจ๊ะ <laughs> ค่ะ คุณหมอแผนไทยของเรานะคะหมอเจิน ต้นข้าวสุดหล่อสวัสดีครับคุณแม่สมปองมีสี นะ สวัสดีคุณแม่ไม่คิดจะจำก็ขอแค่อย่าลืมต้นข้าวด้วยครับนี่งัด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 อู้ตัวใหญ่มากข้าวทำไมหนูโตไวขนาดนี้เอ้าไม่หยุดเลยครับทีนี้
นะ ดูแขนดูแขนแขนเก่งมาก
กล้ามพ่อขึ้นแล้วลูก
แขนเก่งมาก้
โอ ย
อีหยังล่ะนะ นะ อีหยังล่ะนะ
<laughs> คึกตอนดึก
ไอ้
อันนะอย่ามากับแม่นู่นอยู่นู่น เอาอีกแล้วครับเวลาเขาเลยค่ะล่ะเนี่ยงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดบึดจะบึดจะบึดจะบึดบึด
เฮ้ย
บึด ขนาดลงจากตุ๊กตาแล้วยังโยกอยู่เลยยี่แม่มาแม่ไม่ลูกไม่ไหลสดอยู่
เอามานี่มาไม่แซวแล้วอ่ะ เต็มที่เลย
อ่ะไป อ่ะบึดเอาสามอ่ะเดี๋ยวแม่เตรียมเชียร์เตรียมเชียร์ <laughs> แม่เชียร์วันนี้แม่เชียร์ แม่เชียร์ <laughs> ไปลูกไปลูก <laughs> อ่ะสามสี่บึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึด <laughs> เขิน <laughs> ไม่ต้องเขินลูกไม่ต้องเขิน <laughs> ต้องเข้าเขินนะคะ <laughs> เวลาเขาบึดจำบึดนี่หน้าเขานี่ฟินมากเลยนะ <laughs> รอดูคลิปต้นข้าวตลอดตลอดเลยชอบขอบคุณคร
โอ้ เบิ้งัแขวใครมาครับเบิ้งแขว
บ จะพยายามขยันทำคลิปให้นะคะ
แขวใครมาครับ
น้องน่ารักอยากหยิกจมูกจังตัวเล็ก <laughs> คุณแม่หนูนุ้ยบอกดูสองช่องพร้อมกัน คุณแม่เปรมจิตบอกต้นข้าวหมาน่ารักมาแล้วจ้า กางเกงพ่อจะขาดอีกไหมวันนี้ใส่ยีนเลยนะคะ
ปักเสื้อไปละ
<laughs> คุณพ่อบอกดีๆอยากได้เสื้อใหม่อยู่พอดีนะคะ <laughs> คุณแม่ เจินนะแม่หมอเจินบอกว่าแม่อุ๋ยไม่เหงาแล้วเดี๋ยวเอาไปฝากคิดถึงคิดถึง <laughs> นะ นี่ มีเพื่อนทักแชทมานะคะว่าจะไปรับปริญญาไหมอยากรับไหมนะคะ พี่เจินพี่หมอเจินจะรับไหมปริญญา รับเปล่า <laughs> แต่ก็ว่าจะรับนะรอโควิดก่อนนะคะ คงจะได้รับกันอยู่เนาะ งับ งับ ตุยนุ้ยจังเลยอะต้นข้าวอะ สงโอ้โหย พลังมันเหลือเฟือแม่ พ่อ บักน้ำตาลอยู่ใส่เอามาเข้าทรงบักเดียวนี่ <laughs> สายตานี่บอกมาเอามาตั้งท่านั่นแหละครับ พอตั้งให้ทุกท่าแม่เบิดจำเบิดเบิดเบิด
เกาะแน่นๆ
อะเบิด อะบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดอะบึดจำบึดจำบึดจำบึดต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 ึด
เกาะแน่นๆ
เอ๊ะ มาเดี๋ยวแม่ทำจังหวะให้ทำจังหวะให้
มาเลย มาข่มขืนข้าเลย
ยังเด็กอยู่เลยจังหวะที่คุณพ่อจับตุ๊กตาได้องศาพอดีเลย ต้นข้าวอยากมีผู้สาวแล้วนะตอนนี้ต้นข้าวเหมือนแม่ข้าวสวยเลยค่ะชอบงัดทั้งงัด แม่เจินบอกว่าไปสิรอรับพร้อมแม่อุ๋ยต้นข้าวค่ะอุ้ยต้นข้าวจะได้ไปไหมเนาะลูกรับปริญญาแม่เนี่ย <laughs> ต้นข้าวเหมือนพ่อข้าวเจ้าเลยต้นข้าวโชคดีมากอ้าวพร้อมเด้อครับเบิ้งเด้อครับแตก แงกโอ
โอ้ท่ายากเล้ยท่ายากเลย
ยสองแงกเองหนู เฮ้ยก็สิหยังหลายเนาะก็หลายบึดแล้วเด้ เมื่อยแอวหมดแล้วเนี่ยวิสิแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดอะไรปัดปัดปัด เป็นหยังหลายบ่เนี่ย ผู้ภาคนี่เป็นหยังหลายบ่นี่ เบิ่งเบิ่งดากข่อยนี่ว้ายดากลูกหัวใจเว้ย
ข้าว
หล่อจังเลย
ข้าวอีกแล้ว นี่ตอนไม่ไหลก็ไม่กินหรอกข้าวเนี่ย ไม่ไหลก็ไม่กินหรอกข้าวเนี่ย
เอาสามสี่แอวลั่นปัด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 เอาแอวลั่นปัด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 
เด้อเดียงดาง
แม่ปัดไม่ทันแล้วลูกหนีขนาดนี้
พัดกันลุกพัดกันนั่ง พัดกันลุกพัดกันนั่ง
โอ๊ยกั้นไม่อยู่ หนูแม่ หยุดขำไม่ได้
พัดกันลุกพัดกันนั่ง
โอ้ยแม่เจ็บ
เอาเนี่ย เอาใหม่เนี่ยเอาใหม่เนี่ย
อยากจะบอกมากเลยว่าตั้งแต่แบบรับต้นข้าวมาเลี้ยงนี่คือ
อ้าว
หัวเราะแบบบ่อยแบบกว่าเดิมแบบเยอะมากเลยมูแม่เมีย มู
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
เมื่อกี้ทั้งบึดทั้งบึดทั้งงัดทั้งงัดทั้งแอวลั่นปัดเลยอะมู เจ็บแอวเบิดแล้วนี่มู เจ็บแอวแห้งว่ะ หนูจะแบบว่าข่มทุกคนไม่ได้นะนั่นนั่นนั่นเอาดูอ่ะจัดไป เด้อเดียงดึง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 ดึงดึงดึงดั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 งดึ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 งดังดึงดังดึงดังดึงดัง โอ้ย
หาพ่อเลย
เหนื่อยหัวเราะเหนื่อยมาก โอ้ยใครหัวเราะอยู่ที่บ้านนี่พิมพ์แบบ555รัวๆมาแบบให้แบบเต็มจอแบบไลค์ ให้คุณต้นข้าวเขานิดนึงนะคะแม่ค่ะ555มาเลยจ้า โอ้ยหมดแรงหรือยังลูก เนี่ยถ้าวันไหนพลังงานเขาเหลือเยอะค่ะเขาก็จะแบบว่า <laughs> เขาก็จะแสดงความเป็นจ่าฝูงความแบบว่าข่มเยอะนะคะ
อะไร
วันนี้ไม่ได้พาไปวิ่งนะคะแรงก็เลยเหลือเยอะก็เลยเนี่ยงัดทั้งงัดให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ดูกันใหญ่เลย โอ้ยหัวเราะจนแบบเหงื่อแตกพลั่กหมดเลยตอนนี้ <laughs> ทำไมหนูเป็นอย่างนี้ต้นข้าวฮะ ผมคือจ่าฝูงของบ้านครับข่อยอายได้แม่วะนะ อายปะครับ อายอยู่ไหมลูกดูสิ กะอายจักหน่อยนี่ละครับเฮ้ยอีกจักเถื่อปะครับพี่น้ำตาลนี่อีกหน่อยพี่น้ำตาลกะสิโตหน่อยก็ค่อยละเด็กเด็ก มาแม่มาให้คมแม่หมู มายอมจ่าฝูงสดีดีแม่หมู555เต็มจอไปหมดเลยหนูตอนเนี้ย
หนูทำอะไรไว้หนูทำอะไรให้คนดู
ก็อยากสิให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้หัวกันก่อนนอนเนี่ยครับระวังเด้อคืนนี้ระวังละเมอเด้อครับละเมอแบบ <laughs> ระวังคนข้างๆสิลอยถีบเอาเด้อครับ
ทำไมน้ำลายมันย้อยอย่างนี้ล่ะ
อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยค่ะตอนนี้ หืนได้พ่อดูพ่อปึกไลเซิงพี่สากมาเจอบักต้นข้าวอีกขำจน
เนี่ย
เอ้ย
ท้องแข็งมานะ แม่ การหัวนี่มันก็มีประโยชน์หลายอย่างครับเฮ็ดให้อารมณ์ดีแล้วก็เฮ็ดให้กล้ามท้องขึ้นนำเด้อครับ <laughs> ผู้ใดปวดแอวนี่แอวก็สิได้ยืดนำครับ อ้าวมาลูก <laughs> หมดแรงแล้วใช่ไหมเนี่ย
โชว์จุโชว์ของหน่อย
ไหนดูดิ
โชว์ของ
ลิปสติกเปิดเบ้าไม่เปิดนี่ มันเป็น acting ครับ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้หัวเราะกันซื่อๆครับ <laughs> ข้อยบ่ได้มีอารมณ์ทางเพศอีหยังสักอย่างครับ แต่มันเป็นอาการชวนเล่นครับ <laughs> อ่ะแบบไหนดูสิไหนดูหน้าหมาหื่นดิลูกเอ้ยบ่ได้หื่นเด้อครับ แต่เป็นหมามักม่วนครับ แอวลั่นแป๊ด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 ว้าว
ไป
แม่พ่อปล่อยแม่สิลั่นปัดแน่ ได้ โอ้ยซ้ำนี่ละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้ได้หัวกันก่อนนอนนี่ครับ <laughs> ว้ายเมื่อยแอวแห้งครับ ตอนนี้ครับ พ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ขั้นใดนี่ มักค่ะแอวลั่นปัดข่อยก็อย่าลืมเลยครับ กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ มื้ออื่นก็พ้อกันต่อในคลิปในช่อง YouTube เด้อครับแน่ ตอนนี้ก็ เมื่อยแห้งครับ ทำไมไม่ให้กินน้ำเปล่าคะ
น้ำคน
แม่พอให้หน่อยแม่
นู่นไง
ให้หน่อยแม่
มาแล้วอ่ะ
ให้หน่อยแม่
เดี๋ยวคนนี้
ให้หน่อยแม่ ค่ะผู้ใดมักคอยมักต้นข้าวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับมื้อนี้ก็ขอให้รับดีสุผู้สุคนเด้อครับอย่าเด้ออย่าไปละเมอหัวเสียงดังเด้ออย่าไปละเมอแอวลั่นปัดเด้อ มื้อนี้ขอลาไปก่อนแล้วเด้อครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บครั
บ๊ายบาย
บ จุ๊บจุ๊บไฮไฟสิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายอุ้ยหงายท้อง
ย
เบิ้งกล้องนะมาบ๊ายบายอ่ะมองกล้องด้วย
บ๊ายบาย